ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็จะมาดูดวงนะคะ เป็นดวง random นะคะ ไม่มีคลิปให้เลือกไพ่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง หรือด้วยความรู้ของตัวคุณเอง ขอให้ใช้สติมากๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป random นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น โดยที่ไม่มีการตัดสินว่าดีไม่ดี หรือว่าไม่ได้ตัดสินว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้เป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะมีเหตุและผลในตัวเองเสมอ และการที่ใครคนใดคนหนึ่งทำอะไร นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี หรือว่าการที่มีสิ่งไหนเกิดขึ้นนะคะ มันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีเสมอไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ก็มันเป็นธรรมชาติของโลกค่ะ มันเป็นธรรมชาติของโลกที่มีทุกอย่างอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าจะดีไม่ดี ชอบไม่ชอบพอใจหรือไม่พอใจ ความจริงก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ความจริงมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่ว่าใครจะตัดสินยังไง ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่ที่ออกมานะคะ มี Seven of Swords Reverse นะคะ แล้วก็ King of Swords Reverse You are already doing it นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาสื่อกันเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดนะคะ โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณแล้วบอกกับคุณว่า ความลับมันไม่มีในโลกหรอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในด้านไหนก็ตามนะคะ ความจริงจะถูกเปิดเผยมา ในเวลาที่เหมาะสมและสมควรเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรนะคะ ในทิศทางที่ดีแล้วคุณรู้สึกท้อใจในความดีที่คุณทำแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเห็น ถึงแม้ไม่มีมนุษย์คนใดเห็น วันใดวันหนึ่งนะคะ มนุษย์เหล่านั้นก็จะเห็น ในเวลาที่สมควรเสมอ และเวลานั้นนะคะ ก็ขอให้มีแต่เรื่องที่คนเหล่านั้นสามารถที่จะรับได้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ในเรื่องของในด้านที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเปิดเผยตัวเองนะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดเผยตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรและจำเป็นที่คุณจะต้องได้รับมันนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสิ่งสิ่งนั้นเป็นความจริง นะคะถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสิ่งสิ่งนั้นเป็นความจริงอะ ยังไงซะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะแต่คุณจะปลอดภัย นะคุณจะปลอดภัยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะคะมันกำลังจะถูกเปิดโปงและมันกำลังจะถูกเปิดเผยเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณดีๆอย่าเพิ่งคิดว่าคนที่เขาดีในสายอาชีพที่มันไม่น่าจะมีคนเลวได้หรือในสายอาชีพที่มันไม่น่าที่จะทำร้ายใครได้นะคะมันก็มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะค่อยๆมีอะไรหลายๆอย่างเปิดเผยขึ้นมาทีละนิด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 แล้วมันอาจจะทำให้ช็อกโลกหรืออึ้งไปเลย ก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ให้มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกลางคุณจะได้ไม่เสียใจมาก นะคะคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแบบ ไปสงสัยว่าเขาคนนั้นนะคะรู้สึกยังไงกับคุณแล้วสิ่งที่เขาทำมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงแล้วเขาต้องการอะไรเจตนาอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะเมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยเองและคุณจะรู้เองคุณจะเข้าใจเองเพียงแต่คุณจะต้องทำใจให้ดี นะ ทำใจให้ดีแล้วก็สามารถยอมรับกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะมันมีทางด้านดีแล้วมันมีทางด้านที่ไม่ดีเช่นกันนะคุณอย่าคิดนะคะว่าสิ่งที่คุณทำไว้นะจะไม่ถูกเปิดเผยและจะไม่ถูกเปิดโปงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้นะคะเป็นพลังงานของการที่ clearing เป็นพลังงานของการ จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างใครทำอะไรต้องได้อย่างนั้นเสมอ นะคะมันจะไม่มีแล้วนะคะที่ว่าคนดีแล้วได้เราไม่ได้ดีแล้วคนชั่วได้ดี ไม่มีแล้วนะคะ มันจะไม่มีแล้วนะคะมันจะค่อยๆถูกเคลียร์ออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานและ energy นะคะของโลกจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขอให้คุณตั้งสติให้ดีนะคะ คนที่เชื่อว่าทำดีไม่ได้ดีและ ทำดีอยู่ไม่ได้บนโลกใบนี้นะคะ ก็ทำใจนิดนึงนะคะ ว่า คนดีหลังจากนี้ต่อไปจะได้รับการสนับสนุนที่ดีมากๆและคนดีจากหัวใจจริงๆอะค่ะ เขาจะได้รับความรักที่ดีและสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับแล้ว นะส่วนคนที่กำลังท้ออยู่นะคะในเรื่องของการทำดีแล้วไม่มีคนเห็นและทำดีแล้วโดนด่าตลอดเวลานะคะ ใจเย็นๆค่ะเพราะว่าโลกมีเวลาของมันเสมอมนุษย์นะคะยังไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่เกินความสามารถของตนเองได้หรือไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่เหนือกว่าพลังงานของตัวเองได้และเข้าใจพลังงานที่เหนือกว่าพลังงานของตัวเองได้นะคะมันเป็นกฎ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ขอให้คุณทำมันต่อไป แล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ที่มีเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่สั่นสะเทือนระดับสูงและทำให้คนเหล่านั้นตื่น ทีเดียวเลยค่ะ เขาจะรู้และเขาจะเข้าใจในสิ่งที่คุณทำ เวลานั้นคุณอาจจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว หรือในเวลานั้นคุณอาจจะล้มเลิกอะไรไปแล้วก็แล้วแต่ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนั้นอ่ะ มันมีประโยชน์เสมอ และมันเป็นความจริงเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม และเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ทุกคนเกิดมาเจอกัน เป็นคนที่ดีต่อกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเป็นคนที่ร้ายต่อกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณหรือใครจะมองยังไง และตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างยังไง ก็เท่านั้นเอง เลือกสิ่งไหนก็เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีความสุขหรือใครไม่อยากที่จะแบบ ต้องมานั่งทุกข์ใจกับอะไรก็แล้วแต่ หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำนะคะ ก็มองทุกอย่างให้เป็นกลาง ความสุขก็อยู่ไม่นาน ความทุกข์ก็อยู่ไม่นาน ไม่มีความสุขที่แท้จริง แล้วไม่มีความทุกข์ที่แท้จริง คุณจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจอความทุกข์หรือการสูญเสียใครหรือสิ่งใดไปก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะด้วยความตาย ความเป็นอยู่ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่แยกคุณออกจากกัน เมื่อมันถึงเวลาในจุดๆหนึ่งนะคะ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ในสิ่งรอบตัวคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณน่ะเป็นคนที่สมควรที่จะเป็น คุณบางคนนะคะ ถ้าไม่สูญเสียคุณจะไม่เห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่ คุณบางคนนะคะ ถ้าไม่เกิดการสูญเสียคุณจะไม่คิดที่จะยืนด้วยขาของตัวเอง คุณบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนที่แบบ support อ่ะ คุณจะไม่พยายามเพื่อที่จะได้สิ่งที่คุณต้องการมา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขา support หมด คุณไม่จำเป็นนะคะ คุณบางคนน่ะ ไม่เห็นคุณค่าของคนและสิ่งของ ถ้ามันไม่ได้มาด้วยความพยายามของคุณเอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันได้มาง่ายๆ คุณมองไม่เห็นคุณค่ามันหมดเลย ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดี ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆ แล้วคุณจะมารู้คุณค่าของมันทีหลังในเวลาที่คุณเสียมันไป นั่นก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวัน และมันก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นตัวบอกว่า คุณเป็นคนไม่ดี คุณเป็นคนไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ไม่สมควรได้รับความรัก แต่มันเป็นการบอกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นกับใคร แม้กระทั่งกับตัวคุณก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้กับใครหรือกับตัวเอง นะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณโทษตัวเอง เพื่อที่จะให้คุณติดอยู่กับที่หรือทำสิ่งเดิมซ้ำๆย้ำๆเพื่อตอกย้ำว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ดีพอที่จะได้รับสิ่งดีๆ มันไม่จริงนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าทำความดีหรือความไม่ดีมาขนาดไหน ทุกคนควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ สมควรที่จะได้รับความรัก แต่มันอยู่ที่ว่าคุณมองเห็นมันหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั้นน่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเกิดการสูญเสีย เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณเกิดความเจ็บปวด เหตุการณ์ที่ทำให้คุณทรมาน สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันทำให้คุณมองเห็นโลกไปในทิศทางไหน แล้วคุณจมอยู่กับมันยัง นานขนาดไหน แล้วคุณทำอย่างไรกับสถานการณ์เหล่านั้น อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นน่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เสมอ ไม่ว่ามันจะดาร์กแค่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าคุณจะมองเห็นอะไร แล้วคุณจะเข้าใจยังไง แล้วคุณเลือกที่จะทำมันยังไง นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำความไม่ดีหรือทำความรู้สึกแบบทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันแย่มากๆกับตัวเอง แล้วมันแย่มากๆกับคนอื่นนานๆเวลาที่คุณเจออะไรดีๆมา คุณจะมองไม่เห็นความดีของสิ่งสิ่งนั้น แล้วคุณก็จะมองว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่จริง แล้วคนคนนั้นเป็นคนที่เข้ามาเพื่อหวังประโยชน์จากคุณ ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรเลยจากชีวิตคุณก็ได้ เขาแค่ต้องการที่จะทำให้เห็นว่า มันยังมีสิ่งดีๆอยู่นะ มันยังมีคนดีๆอยู่นะ โดยที่ไม่คาดหวังอะไร โดยที่อยากเห็นคุณเป็นคนที่แบบ ที่สามารถเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ โดยที่ไม่จมกับความทุกข์ทรมานที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอที่คุณผ่านมาในชีวิตอะมันทำให้คุณดิ่ง มันไม่สามารถ มันทำให้คุณจมอยู่กับตรงนั้น ความจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่นะ มันเป็นตัวคุณเองที่เลือกที่จะจมอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น และสถานการณ์นั้น ถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นแล้ว แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำ เพราะคุณรู้สึกว่า ยังไงซะมันก็จบแบบเดิม แต่ความจริงแล้วอะค่ะ จุดจบอะคุณสามารถเลือกมันได้ว่าคุณจะจบมันแบบไหน แต่สิ่งที่คุณเลือกไม่ได้ก็คือเหตุการณ์และสถานการณ์ นะคะ เหตุการณ์และสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น แต่คุณเลือกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะทำยังไงกับมัน และคุณจะทำให้มันเป็นไปในทิศทางไหน มันเกิดขึ้นได้ มันก็สามารถที่จะดีขึ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่าระหว่างทางมันอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคเลย แต่สุดท้ายแล้วว่าปลายทางมันสามารถที่จะดีได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาเติบโตเสมอและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านที่ไม่ดีก็ตามนะคะ บางครั้งบางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณนะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ แต่คุณไม่สามารถ ที่จะไปพึ่งใครได้นะ อันนั้นนะคะก็อยู่ที่แต่ละคนว่า คุณต้องผ่านบทเรียนอะไรเพื่อที่คุณจะได้มีเมตตาจิตในจิตใจของตัวเองให้มีเมตตาใน ต่อตัวเองและต่อผู้อื่นนะคะถ้าเกิดว่าคุณ ใช้ความรักความเมตตามองทุกอย่างด้วยความเข้าใจมองทุกอย่างด้วยเมตตาคุณจะเห็นแสงสว่างและคุณจะสามารถไปในทิศทางที่สูงขึ้นได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้สิ่งนั้นกดดันตัวเองหรือทำให้ตัวเองเล็กลงหรืออนุญาตให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาทำลายชีวิตคุณนะ คุณก็จะจมอยู่กับสิ่งนั้นโดยที่ไม่สามารถที่จะออกจากมันได้ จนกว่า คุณจะรู้ ว่าตัวคุณทรมานขนาดไหนแล้ว แล้วคุณอยากจะจบวงจรนี้แล้วคุณพยายามที่จะหาวิธีจบจากวงจรนี้ให้ได้เท่านั้นเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้คุณไม่สามารถที่จะไปบังคับมันได้แต่ให้ไม่ให้มันเกิดได้ แต่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยความคิดของคุณเองด้วยทัศนคติของคุณเองด้วยปัญญาของคุณเอง นะ แล้วก็สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อ กับคุณนะคะก็คือตอนนี้ในเวลานี้คุณกำลังอยู่ในหนทาง ที่แบบ ที่มันสำหรับบางคนอ่ะมันเป็นทางที่ใช่สำหรับคุณแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในหนทางไงคะต้นไม้มันยังไม่โตตอนนี้มันสำหรับคุณมันก็ยังเป็นต้นกล้าอยู่มันยังไม่ได้ออกดอกออกผลอะไรมากมายเพราะ คุณเพิ่งเริ่มไงคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณทำมันมานานแล้วอะแต่ตอนเนี้ยคุณเพิ่งเริ่มคุณยังเป็นต้นกล้าอยู่มันยัง ไม่สามารถให้ผลกับคุณได้นะทำไปทำต่อไปค่ะทำเรื่อยๆนะสำหรับคนที่กำลังหลงทางอยู่นะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ขอให้ดูดีๆ ให้พิจารณาดีๆนะคะให้คิดเยอะๆนะให้คิดเยอะๆก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปอะ ว่าสิ่งที่คุณทำอะมันจะส่งผลอะไรกับคุณหรือกับคนอื่นทั้งในด้านดีและในด้านไม่ดีทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งระยะ สั้นแล้วก็ระยะยาวแล้วก็ดีไม่ดีนะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการจะสื่อและเตือนคุณผ่านคลิปนี้แล้วก็ผ่านไพ่เหล่านี้นะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะแล้วก็การ support ดีๆมาโดยตลอดนะคะ แนนนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินใครด้วยอะไรอยู่แล้วค่ะด้วยการกระทำอยู่แล้วแนนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่กับ โลกของความเป็นจริงคือเข้าใจได้ทุกอย่างเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่นั้นก็เลือกที่ ที่อย่างที่แนนบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น แนนก็เลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าใครอยากจะพูดอะไรอยากจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ โดยที่ไม่คิดเงินนะ ไม่คิดเงินสักบาทเดียว แล้วก็ไม่รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากปรึกษาหรือว่าอยากพูดคุยนะคะ สามารถพูดคุยและปรึกษาได้ผ่าน LINE Atlast 333 นะคะสำหรับวันนี้นั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย